เขากำหนดเอาไว้นะครับ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดสากลนะครับ
วันนี้เป็นวันสุนทรภู่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
อ่า
อืมนั่นนะ
ซึ่งเดี๋ยวแขกตอมแมลงวันของเราเนี่ยก็จะเกี่ยวเนื่อง
ครับ
ใช่
กับสุนทรภู่ด้วยเป็นศิลปินแห่งชาติ
อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าเอาเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่อง
อ่ะเราจะไปที่
ครับ
วันต่อต้านยา
ผู้สื่อข่าวของเรา
อ่า
เสพติด
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
สากลนะคะ
ใช่ครับ ไปที่คุณศรีสุดาวินิตสุวรรณนะครับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทย
ครับ
วันนี้ยกคณะนะครับ ไปรายงานข่าวที่จะมีการเผาทำลายยาเสพติดกันครับ สวัสดีครับศรีสุดาครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีคุณจอมขวัญนะคะ คุณสุวิทย์ แล้วก็คุณกนกค่ะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคลังเก็บยาเสพติดให้โทษเพื่อที่จะนำไปทำลายค่ะ เราเริ่มขนกันแล้วนะคะ ตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ เมื่อเช้านี้เอง ค่ะ ซึ่งภาพที่ตอนนี้ที่ดูเนี่ยนะคะ เป็นคลังนะคะ ที่เมื่อเช้านี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่านได้เป็นประธานนะคะ เขาเรียกว่าเปิดประตูนะคะ ไขกุญแจนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่จำนวนมากเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการร่วมกันขนนะคะ ในนี้เนี่ยมีลังยาเสพติดที่เตรียมที่จะเอาไปเผาทำลายในช่วงสายวันนี้เนี่ยถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กล่องด้วยกันเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็มีแขกรับเชิญนะคะ ที่จะมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า เอ๊ะทำไมมีแค่นี้นะ จริงๆแล้วทราบมาว่ามีมากกว่านี้นะคะ สวัสดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านวิทยาแก้วพลาไดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะจริงๆแล้วเนี่ยในนี้เนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กล่องที่จะเผาทำลายถูกต้องไหมคะ
มีมากกว่านี้อีกประมาณสักหกเท่าฮะ
ค่ะ
เป็นของกลางในคดีนะครับ
ค่ะ
ก็คือที่เราขนไปทำลายวันนี้น้ำหนักประมาณ สามพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับ
ค่ะ
ยังเหลืออยู่ในคลังประมาณสิบเจ็ดตันนะฮะ
ค่ะ
ของกลางที่เราจะขนไปทำลายได้ตามกฎหมายก็คือของกลางที่
ค่ะ
มีคำตัดสินของศาลชั้นต้นแล้วนะครับ หรือศาลชั้นต้นตัดสินแล้วเราก็สามารถแทงจำหน่ายไม่จำเป็นต้องใช้เป็นของกลางในคดีแล้วก็ไปทำลาย
อืม ค่ะ
แต่ก็มีของกลางที่เหลือเยอะ ศาลยังไม่ได้ตัดสิน
อืม
มีทั้งคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีหรือมีทั้งคดีที่ผู้ต้องหาหนีคดีอยู่
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้ตัวมาก็ต้องรอตัวผู้ต้องหา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการในการเก็บก็เลยมีของกลางที่สะสมอยู่เยอะมากครับ
ค่ะ เท่าที่ทราบมาเนี่ยวันนี้ของที่วันนี้เราขนทั้งหมดเนี่ยมูลค่านับหมื่นล้านเลยใช่ไหมคะยาเสพติด
ครับก็ถ้าราคาตลาดก็เฉียดนิดหน่อยก็ครบหมื่นล้านครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าในคลังจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารวมมูลค่าแล้วนะคะ นับแสนเลย
ใกล้เคียงฮะ
นะคะ ทีนี้อยากจะถามท่านนะคะว่าในขั้นตอนเวลาเราเราได้ยาเสพติดมานะคะจากขบวนการหรือว่าจากคดีอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่เก็บที่นี่เนี่ยเรามีการป้องมาตรการในการป้องกันการสูญหายหรือว่ามาตรการในการป้องกันในเรื่องของมลพิษอะไรยังไงบ้างคะ
ห้องเก็บของที่เป็นห้องเก็บยาเสพติดนะครับเป็นห้องที่
ค่ะ
สร้างไว้โดยพิเศษตั้งแต่อย.ก่อตั้งมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็การเก็บรักษากุญแจเนี่ยก็มีกุญแจทั้งหมดทั้งห้าดอกนะ แล้วก็อยู่แต่ละคนทั้งห้าท่านนะคนละดอกคนละดอกคนละดอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีคนคุมรหัสเซฟอีกคนหนึ่งสรุปก็ต้องมีหกคนหกท่านนะที่ต้องร่วมกระบวนการและการที่จะไขตู้เซฟของอย.แต่ละครั้งนี้ต้องได้รับการอนุมัติจากท่านเลขาธิการอย.โดยตรง
ค่ะ อย่างเมื่อเช้า
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นึกเล่นๆจะไปไขดูกันไม่ได้ครับ
เมื่อเช้านี้เราเห็นมีคณะกรรมการอย่างน้อยนี่ห้าฝ่ายด้วยกันที่มาร่วมกันไขกุญแจพร้อมกัน
ครับ ถูกต้องฮะ
ใช่ไหมคะ ในเรื่องของการเผาทำลายที่จะมีขึ้น สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินเนี่ยเราดูแลในเรื่องของมาตรการผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมยังไงคะ
ที่เราต้องเลือกที่นิคมบางปะอินนะครับเป็นที่เผาทำลายเพราะที่นั่นมีเตาเผาที่สร้างขึ้นมาพิเศษ
ค่ะ
แล้วก็เผาด้วยอุณหภูมิสูงที่จะทำให้เกิดไม่เกิดมลภาวะนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคณะกรรมการในการตรวจสอบทั้งหมด
อืม
รวมทั้งว่าเผาเสร็จแล้วหลังจากเผาไปได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกอย่าง เย็นลงหมดแล้วนะครับก็จะมีการเจ้าที่ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งครับว่ามันได้สร้างมลภาวะตกค้างหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันได้ครับว่าที่เผาที่นั่นนะครับเตาเผาที่สร้างขึ้นมานี่จะไม่ก่อให้เกิดมลภาวะครับ
ค่ะท่านคะจากสถิติที่เราได้ทราบมาจากเลขาธิการอย.นะคะท่านบอกว่าครั้งนี้ยาเสพติดที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดที่เราเอาไปเผาทำลายคือยาบ้า
ถูกต้องครับ
ค่ะท่านมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงเพราะยาบ้าเนี่ยก็ยังคงครองสถิติเป็นอันดับหนึ่งตลอดเวลาเลยค่ะ
ยาบ้าก็เป็นยังเป็นยาเสพติดที่ถือว่าไปไปกินลูกคืบยาเสพติดโดยทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เฮโรอีนผงขาวอะไรพวกนี้เกือบไม่ได้ยินแล้วนะคนติดก็เป็นเรื่องคนติดยาบ้าเพราะกระบวนการในการที่รัฐบาลจะต้องทุ่มเทก็คือการปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
และก็ผลตัวเลข ว่ามีของกลางเท่าไหร่มันก็สะท้อนถึงผลการทำงานของในเชิงรุกของฝ่ายที่ต้อง ปราบปรามด้วย
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเองที่จริงเรามีสองด้านนะ
ค่ะ
ด้านหนึ่งก็คือมีอย.ไว้เก็บรักษาของกลางอีกด้านหนึ่งก็มีเจ้าที่ทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่เป็นผู้ติดยาเสพติดนะ
ค่ะ อืม ค่ะเห็นว่าครั้งนี้มีพิเศษเพิ่มขึ้นกว่าทุกครั้งเพราะว่ามีกัญชาจำนวนประมาณสองตันเนี่ยนะคะมาจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมถูกเผาทำลายด้วยใช่ไหมคะ
ทางตำรวจก็ฝากมาด้วยเพราะว่ากัญชานี่ของกลางมันน้ำหนักมันเยอะฮะ
ค่ะ
สองพันกว่ากิโลนี่เขาก็จะขนไปรอของเราอยู่ที่โน่นนะไม่ได้ร่วมขบวนนะจะขนไปรอที่บางปะอินครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถามท่านเรื่องการขนย้ายดีกว่านะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราขนขึ้นรถไปทั้งหมดหรือว่าจะมีขั้นตอนในการขนย้ายแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของยาเสพติดเหล่านี้ยังไงคะท่านคะ
ครับ ขณะนี้ข้างหลังนะครับเจ้าที่กำลังขนขึ้นรถบรรทุก สองคันนะครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าจะขนได้หมดทั้งสองคันเราคำนวณแล้วนะครับแล้วก็ออกจากเดินทางออกจากที่ไปก็จะมีรถของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
นำขบวนและปิดท้ายขบวนพร้อมทั้งมีเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ค่ะ
ที่จะคุมขบวนไปโดยตลอดเพื่อเพื่อป้องกันการลักลอบหรือว่าการ ช่วงชิงยาของกลางเพราะมูลค่ามันก็เกือบหมื่นล้านนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นประชาชนที่ดูข่าวอยู่ในตอนนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยรถก็จะเริ่มเคลื่อนไปแล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์คุ้มกันอยู่บน
ครับ
อากาศด้วยนะคะจากนี้ไปจนถึงศูนย์บริหารสาธารณูปโภคและสิ่งแวดล้อมนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเดี๋ยวท่านจะไปเปิดงานในช่วง
ครับ
สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ไปเป็นประธานเผาทำลายไม่ได้เปิดงานนะ
ไปเป็นประธานเผาทำลายนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะก็อาจจะได้ทราบข่าวกันในช่วงต่อไปสำหรับช่วงนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะคะที่มาให้ข้อมูลนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับในห้องส่งนะคะเดี๋ยวช่วง
ครับ
หลังจากนี้นะคะทางสำนักข่าวไทยเราก็จะมีข่าวรายงานกลับไปเรื่อยๆโดยเฉพาะภาพการเผาทำลายค่ะ
ครับครับได้ครับขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณครับศรีสุดาครับ